สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนการแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า สาม เพื่อนๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาทบทวนไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การแยกตัวประกอบของพหุนามที่มีดีกรีสูงกว่า สาม บางครั้งเราก็สามารถจัดให้อยู่ในรูปแบบอื่นๆ เพื่อช่วยในการแยกตัวประกอบของพหุนามได้ด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถใช้สูตรผลต่างกำลังสอง หรือผลบวกกำลังสาม ผลต่างกำลังสาม หรือว่าจะเป็นกำลังสองสมบูรณ์ค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาทบทวนการใช้ผลต่างกำลังสองค่ะ เรามาดูตัวอย่างไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง สิบหก เอ็กซ์ กำลังสี่ลบแปดสิบเอ็ด จะใช้สูตร a กำลังสองลบ b กำลังสอง เท่ากับ a ลบ b คูณ a บวก b วิธีทำ สิบหก เอ็กซ์ กำลังสี่ลบแปดสิบเอ็ด เท่ากับ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบเก้ากำลังสอง จะแทนตามสูตรได้ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบเก้าคูณสี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเก้า สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบเก้า สามารถแยกต่อได้โดยใช้สูตรผลต่างกำลังสอง จะได้ สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบสามกำลังสอง ส่วน สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเก้าไม่สามารถแยกต่อได้ก็ดึงลงมา ดังนั้นจะได้ สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณ สอง เอ็กซ์ บวกสาม คูณ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเก้า ดังนั้น สิบหก เอ็กซ์ กำลังสี่ลบแปดสิบเอ็ด เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสาม คูณ สอง เอ็กซ์ บวกสาม คูณ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกเก้า ตัวอย่างที่สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก จะใช้สูตรเดิมคือสูตรผลต่างกำลังสอง วิธีทำ เอ็กซ์ กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก เท่ากับ เอ็กซ์ กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบสิบหกกำลังสอง จะแทนตามสูตรได้ เอ็กซ์ กำลังสองลบสิบหกคูณ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสิบหก เอ็กซ์ กำลังสองลบสิบหก สามารถแยกต่อได้คือ เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่กำลังสอง แต่ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสิบหก ไม่สามารถแยกต่อได้ก็ดึงลงมา จะได้ เอ็กซ์ กำลังสองลบสี่กำลังสองคูณ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสิบหก จะได้เท่ากับ เอ็กซ์ ลบสี่ คูณ เอ็กซ์ บวกสี่ คูณ เอ็กซ์ กำลังสองบวกสิบหก ดังนั้น เอ็กซ์ กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก เท่ากับ x ลบสี่คูณ x บวกสี่คูณ x กำลังสองบวกสิบหก
ต่อมาจะเป็นตัวอย่างที่สาม โจทย์คือ x กำลังสี่ลบ y กำลังสี่ จะใช้สูตรเดิมเลยนะคะ ก็คือสูตรผลต่างกำลังสอง มีวิธีทำดังนี้ค่ะ x กำลังสี่ลบ y กำลังสี่เท่ากับ x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบ y กำลังสองทั้งหมดกำลังสองบรรทัดต่อมาจะใช้สูตรเข้ามาแทนเลย จะได้เท่ากับ x กำลังสองลบ y กำลังสองคูณ x กำลังสองบวก y กำลังสองเราก็จะได้ x ลบ y คูณ x บวก y คูณ x กำลังสองบวก y กำลังสอง ดังนั้น x กำลังสี่ลบ y กำลังสี่เท่ากับ x ลบ y คูณ x บวก y คูณ x กำลังสองบวก y กำลังสองค่ะ อย่างที่สี่ตัวอย่างสุดท้าย โจทย์คือ แปดสิบเอ็ด x กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก y กำลังสี่จะใช้สูตรตามเดิมเลยนะคะ วิธีทำคือ แปดสิบเอ็ด x กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก y กำลังสี่เท่ากับ เก้า x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองลบสิบหก x กำลังสองทั้งหมดกำลังสองเนื่องจากแยกตัวประกอบออกมานะคะ ต่อมาเราจะเอาสูตรเข้ามาแทนเลย ก็จะได้เท่ากับ เก้า x กำลังสองลบสิบหก y กำลังสองคูณ เก้า x กำลังสองบวกสิบหก y กำลังสองเขียนได้ สาม x กำลังสองลบ y กำลังสองคูณ เก้า x กำลังสองบวกสิบหก y กำลังสองทั้งหมดเลยนะคะ ก็จะได้ สาม x ลบสี่ y คูณ สาม x บวกสี่ y คูณ เก้า x กำลังสองบวกสิบหก y กำลังสองค่ะ ดังนั้น แปดสิบเอ็ด x กำลังสี่ลบสองร้อยห้าสิบหก y กำลังสี่จะเท่ากับ สาม x ลบสี่ y คูณ สาม x บวกสี่ y คูณ เก้า x กำลังสองบวกสิบหก y กำลังสองค่ะ คลิปนี้จัดทำโดย หนึ่ง เด็กหญิงพิชยาภาเกียรติเจริญ ม สามทับเก้า เลขที่ ยี่สิบสอง สอง เด็กหญิงวริษามณีรัตน์ ม สามทับเก้า เลขที่ สามสิบ สาม เด็กหญิงศศิวรรณขัดเรือง ม สามทับเก้า เลขที่ สามสิบเอ็ด สี่ เด็กหญิงสุวิชาดาเปงมัชยา ม สามทับเก้า เลขที่ สามสิบห้า สุดท้าย ห้า เด็กหญิงอาริรัตน์จันศิลป์ ม สามทับเก้า เลขที่ สี่สิบ พวกเราขอจบการเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะคะ